ตุ๊บทั้งคู่ไม่ได้นะ
โอ้ยจะเกียบจะทิ่มเนื้อลูกแล้ว
ตุ๊บ
เอามา
เอาขวดนมออกมาสิ
โบมันลึมันมืด
อืม
กูต้องลูกใครอยู่ในหารถ
เนี่ยสุกแล้ว กิน
ตู้ควรจ้ะ
ไอ เอ
ลูกโน้ตเด้
ฮะ
บักพูดิไอบักพูอ่ะ
ลูกโน้ต
มันเอาไปอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยเอาไปก่อนเลยหนูย่างมันบ่ต้องห่วงมันดอก
หน้ารถ
รถ
ปิกอัพไอ้ยี่พ้น
หนูย่างให้มันมันกินสามสิ่นเท่านั้นอ่ะ
เอาตาย ใส่ตะเกียบผิดทาง
อ๋อยัดแต่งหีก็เข้าเดี๋ยว
แตนกินกับข้าว
เป็นตาแซบ
กินเลยเจ้านั่นเดี๋ยวใหญ่สิรอทาง
เฮ้ย วุ้นเส้นเอเอแตนวุ้นเส้นเอแตนเอาไหม
บอบอฮอต
ใส่โรด
มันจะเผ็ดนะนิ่มดี
โอ้นี่
ไม่น่ากินก๋วยเตี๋ยวไปเยอะเลย <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวไปตั้งถ้วยนะ
นอนบนหลับด้วยเนาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหล่นทั้งคู่น้องนาย
ช้อนยังไง
หนูจะไปไหนอะลูกจะลง
เดี๋ยวลองเอานี่ก่อน
ส่งรองเท้ามาใส่กูเอ้ย
แซ่บแซ่บหมูกระทะ
รองเท้าไม่มีแล้วเหรอ
จวดจาด
กินหมูกระทะกับร้าน
จวดจาดฟาดตึ้ง
กับร้านกับเหรน
บ่อนเจ้าเนี่ยมันเลี้ยง
อะไร
จะเดินไปเอารองเท้ามาใส่ก็อย่าเพิ่งไปทางโน้น
รวยนะบวชนะมึงอ่ะ
ร่ำรวยได้โบนัสหลาย
บอล
พี่บอลบอกรวยแล้ว
เห็นลาบให้รวยเยอะๆเด้อมึงเนี่ย
ๆเฮงๆ
บ่ได้ยิน
บอลเนี่ยแตนบอกยังนี่
เห็นลาบให้รวยได้หลายเลยเด้อมึงอ่ะ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วแหละ
เออ
มันหมดโควิดกัน มันติดโควิดอยู่
ไม่ต้องบอกใครแล้ว
โน้ตเอามากินหมูท้ายหนึ่งยึดโทรศัพท์มันสิ
จะบวชเจ้าพวกเขาแล้ว
ยึดโทรศัพท์ไปโน้ตหน่อย โอ้ยลูกกู น้องนายเดี๋ยวมันกระปากแตกหรอก
บวชหมอปัญญาเยแตนต้องไปอยู่หน้าโบสถ์
โอ้เลอะเสื้อผ้าลูก
โบกินไม่ได้เหรอโบมันมันติดแถวเหรอ
ให้ เยแตนไปไปพระว่าเถอะว่าวันพระพระ
มันกินเถอะ มันปวดฟัน
พระก็สอน
ย่างให้น้องพูน
หมอปัญญามันบ้านอยู่ไหน
อ่ะ ลูกเคยผู้ใหญ่เน่าตัว
บวชมาเหรอ
บวชลูกเคยหาหมอเนี่ย
บวชที่วัดเนี่ย
อืมไม่มีหรอกก็ไม่เห็นเลย
มันบอกมันไม่เป็นหมอลูกหมอคนอีดาวเลย
โอ้ยหาเอ้ย
บวชลูกเคยดาวจ้ะ
เขาเลิกกันเหรอ
อ่ะมาบวชจังเลย
เขาได้อันนั้นเขาแก้บน
โอ้
เก้ามือ
โอ้ยเฮียเอ้ย
เออ
นึกว่าเขาเลิกกันแล้ว
โดนหมดเลยโบ
เขาไม่ได้บอกใครเขาเดี๋ยวมาบวช เงี้ยแต่เป็นคนไปพามา
เนี่ยเนี่ยได้แล้ว
ไปเออโทรมาแต่โมโห
ช้อนหนูไปไหน
คำนี้จะคุยกัน
โอ้โหหมดเดือนไฟหนูมามามาหมดเดือนไฟเต็มเลยหมาน่ะนะ
ช้อนอ่ะนี่กินได้แล้วภู
เอามาคืนที่ละ
คุณน่ะ
ที่เราสอน
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเอ้ย
เอา
นี่
ไม่ต้อง
สอน
ไงซ้อน
ยุ่งกัน
เปื้อนเลย
ซ้อนอยู่นี่ซ้อนเธอเนี่ย
เวลาเขาต้องเขียนไว้ไหม
สอนฉันเปื้อนเลยเนี่ย
เอา นี่ไงเอานี่แม่ย่างให้เราเนี่ยเอากิน
ลูกกลับหายแล้วนี่
เดี๋ยว อันนี้สุกยัง
น้ำลวกดอกนิ่มดี
ล้างให้หาพี่โน้ตเดี๋ยวแล้ว
เอาลงน้ำมาเนี่ย
ไฟใหม่มันหมด
หนูไปกินฮอทดอกนู่นขอลงแปรนู่น
กางเกงเขาใส่นะ
จับพักก่อนทอดตับอ่ะ
ดีเว้ยพอดีเศร้าเลย
อิ่มยัง
พี่โน้ตอย่าพาน้องมาทางนี้โน้ตมานั่งข้างตาทางนี้นะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเดี๋ยวไข่จะแตก
เอามึงพาเดินอย่างให้มันจะ
อย่าพาน้อง
อย่า
เปื้อนตีนได้เนี่ย
มาทางโน้น
หนูเอาพิมพ์ใส่ให้แล้ว
กินกันไม่นุ่ม
ไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันจะแตกใส่หนูเลอะเดี๋ยวอาบน้ำอีกรอบ
มานี่
มาเอายึดได้เลยมา
หนึ่ง
เสื้อหน่อยเสื้อหลายกับเพชรเถอะ
โทรศัพท์ไปนะโทรศัพท์ลงแล้ว
เออเดี๋ยวเอาให้เลิกดู
พักก่อนพักตาก่อน
เอายายไปเลย
มันตามพี่มันเด้อมันตามพี่มันไหน
พี่ดาวส่งให้แม่ดิ ดูหน่อยเสียบแม่งไว้เชิงรถก่อนเห็นไหม
เดี๋ยวโดนโอ้อิ่มยัง
กินไม่นุ่มเลย ยังไงยังไงท้องยาย
เอาขึ้นมา
ไม่ใส่ละ
เนี่ยแต่ไหนไหมเนี่ยสุกแล้วเนี่ย
เออแม่นายเกาะอันนี้อยู่เนี่ย
มันสุกเอามา
ตามพี่มัน
ไงท้องนั่นน่ะละ
จะได้เย็น
เหยียบก็
นั่งดีๆเราหงายท้องนะแม่เอากุ้งอัดให้
ใกล้ๆหนู เยอะไม่ถึง
มันร้อนแล้วมันกินไม่ได้เว้ย
นั่น
อันนั้นนั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่หมด
ตัวแดงเต็มหมุนนั่น
อันนี้ยัง
พอแล้ว
เออรอก่อน
บ่สุก
มันนี่ก็บ่ไหวแล้วมั้งเนี่ย คุณมัน
จะโดนไข่น้องภู
เอาไปมันพักบุ้งพักบุ้งกับพักบุ้งมากกว่าเนี่ย
คุณตั้งเยอะว่าหยามคือบ่ใส่หยามใส่
อิ่มยัง
ไป
แบบนี้
น้อง
ไป
หืม
นี่พักบุ้งกว่า
เดี๋ยวเอาเนื้อหมูปีใหม่ก็กินอีก
อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ
เพื่อนเพื่อน
หมาบุญเต็มมามา
เพื่อนไหมดัมปี้ไหมเนี่ย
บอก เคี่ยวกินบ่เลย
เจน่าก็เจน่าก็ไม่กิน
มันเอียงอยู่กับขอนใหม่นี่ชอบจังเลยกับขอนใหม่นี่
นั่นไปบ้างที่ทาง
เยอะหมดแล้วน้องภูเดี๋ยวไปล้างมือ
โอ้ยน้องนายเอ้ยมาอย่างพูดเดี๋ยวมายุงจังเลยเนี่ย
มาถูกเวลาซะด้วย เอาโน้ตปูอัดอ่ะ
มันก็ล่ม
สุกก็สุกก็กินเอาลนละ
มันก็มนที่กิ้งบกขามนี่แหละ
ไม่มาก็ถามหาน้องนายเนาะ
แต่ร้องไห้